มาพี่น้องมื้อนี้กินหยังลูกนี่เพิ่น
ยำขนมจีนค่ะ
ยำขนมจีนเนาะครับเนาะมาสุผู้สุคนบ่ว่าทางไกลทางไกลบ่ว่าแต่อยู่ต่างประเทศในประเทศบ่ว่าแต่ผู้สาวโรงงานผู้บ่าวโรงงานบ่ได้เว้าคำนี้มาโดนแล้วพี่น้องมากินน้ำกันมาพี่น้องทางลาวเฮา สงกรานต์ปีนี้ ทั้งได้เฮ็ดคลิปยังเลยว่าเอากินไว้ก่อนเนาะครับเนาะพี่น้องหาพวกเจ้าได้เอาคลิปกินแบบนี้ไปแก้ม ในวง นี่ครับผมยำข้าวปุ้นใส่ปลาทูหนึ่ง มากินน้ำกัน อ่ะ มาพี่น้องมากินได้ลูก ยำข้าวปุ้นนะครับยำข้าวปุ้น
อ้าว
แซ่บๆน้ำกันนะพี่น้องนี่ พอเยี่ยมแม่นุชใส่ซ่อนให้แต่ว่าพอเยี่ยมบ่ได้ใส่ซ่อน สู่มือบ่ได้
อือหือ อร่อยมาก ใช่ปะ
ครับ สุดเด็ดหนาเลยพี่น้องแซ่บนัว บ่บอกไผเลย
บอกแค่นั้นค่ะพี่
แต่ว่าบอกอยู่บอก
อ๋อ
บอกพี่น้อง โอ้ย ไอพี่น้องนี่เป็นกับแจ่มสันดีเลย
ฟังว่าต้มอึ่ง
ฮะหมู่บ้านต้มอึ่งแม่นี่ต้มอึ่งแต่แม่นกึ่มๆแน่นี่ก็ฝนจะมาแล้วพี่น้องมึง บรรยากาศโอ้ยลมแห้งอีหลีพี่น้องเอ้ย
บ่ตกดอก ลมมาเชื่อ
ก็ยำ เรื่องง่วงออกว่า ย่านเนาะครับเนาะฟ้าฝนมันแห้ง ฟ้าแห้งโพด ให้ ฝนไม่มันฟ้าให้ธรรมดาครับโอ้ยลมบักยางแห้งเลยพี่น้องมึง
บ่
ต้นไม้ปลิวไปแบบต้นบักม่วงพอเยี่ยมเลยมึงหน่วยดกไปพี่น้อง ปลูกเองปลูกเองปลูกข้ามือ ปลูกกับมือพอเยี่ยมเลยง่ายกัน3หม่อง4หม่อง ยังเป็นหน่วย
อือหือ
พี่น้อง
แซ่บ
แบบนี้ แต่ว่า
แซ่บจ้าอร่อยมาก
บอกไว้มากินนะบอกว่ามากินน้ำนะ
ค่ะ มาได้จ้าพี่น้องคะมากินน้ำกันเด้อยำขนมจีน
บอก มา
คือกินต้มสมกบเนาะ
โอ้เดี๋ยวพอจัดการให้เดี๋ยวพอก็ไปไต่
โอ้บ่ได้ดอก
ได้แต่ฝนตกแห้งอีดี
อืม
สุดท้ายหนาพี่น้องแซ่บ ไม่ได้เบาเล่นแซ่บอีหลีพี่น้องแซ่บ
อืม
มาได้ลูกเขยกินน้ำกันครับสุภูสุคน
แซ่บนะคะเนี่ยค่ะ หิวข้าวบ่เนี่ย
ย้อนดู
แต่แซ่บอีเดียวพี่น้องค่ะเบิดตัวเลย
อันนี้กินได้แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
กินได้แล้ว เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วจมูกแต่มนุษย์กินยังไม่ได้
อืม ก็ผักกรอบๆแถมแม่งครับหมูยังไงครับ
แต่ไปดีครับฝีมือ แม่งโอ้ยลืมแคบหมูเนาะ
อืม
โอ้ยพี่น้องเอ้ยลืมไปดิ
แคบหมูนี่แสบเลย
โอ้ยแต่ซ้ำนี่ก็แซ่บอยู่ลูก โอ้ย
แสบเนาะแต่ว่าหากมีคนรู้ใจมากินน้ำกับสิแบบแสบครับ100%เนาะ
จะข้ามก่อน เอากระเพาะนี่เดี๋ยวหัวใจอะนะ
แม่นบ่
เออ จะไปสนใจผู้ใดอีก
ได้เลยแล้วสงกรานต์นี่ขอเกิดหน่อยนะ แบบ ขอแบบไปอันนี้นะ ไปแบบเฉิดๆแบบเกิดสวยๆปังๆเลย
โน้ยเกิดเราลูกซ้ำนี่พ่อแล้ว
โอ้ย
เดี๋ยวเขาก็มาเข้าได้เดี๋ยวเขาต้องเป็นผู้หญิงไทยไอ้ยัง
อือหือ
อ่ะพี่น้อง แซ่บแล้วไอ้แซ่บไปนี่พี่น้องเฮ็ดกินมึงได้อันนี้ ครับผม สำหรับมื้อนี้ น้องฝนกับพ่อเยี่ยม
ค่ะ
ก็ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับบ๊ายบายสงกรานต์ปีนี้สบายดีทุกคนนะครับเด้อ